สวัสดีจ้า มื้อนี้กะสิพามาเฮ็ดกับข้าวเมนูหมกหม้อปลานิลเด้อจ้า จ้ามื้อนี้เฮากะก่อนอื่นเฮากะสิมาตำพริกแกงเอง หมกหม้อปลานิลกะคือว่าใส่น้ำน้อยๆอีสานบ้านเฮาก็คือแกงบ่แม่นแกง แต่ว่ามันเป็นหมกหม้อก็มีวิธีและกรรมวิธีในการทำก็สิตำพริกแกงก่อนอันดับแรกจ้ะพริกแกงก็สิมีหยังแหน่ก็สิมีข่าตะไคร้และก็กระเทียมเด้อจ้ะก็คือตำให้มันเข้ากัน เดี๋ยวก่อนอื่นเฮามาตำพริกแกงก่อนเนาะเดี๋ยวจะ ค่ะ อุปกรณ์เมนูหมกหม้อปลานิลเด้อจ้ะก็สิมีหยังแหน่เฮามาเบิ่งอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้กันเด้อจ้ะเด้อก็สิมีผักชีลาวเด้อจ้ะผักชีลาว อันนี้ใส่เพิ่มความหอมนะคะ และก็อันผักอีตู่บ้านเฮาหรือว่าใบแมงลักภาคกลางเด้อจ้า อันนี้ก็สิสิเพิ่มคือมะเขือเปราะลงไปนำจ้ะนิดหน่อย และก็นี่จะเป็นพริกแกงเครื่องแกงเฮาที่ที่โขลกหรือตำเสร็จเรียบร้อยเด้อจ้าก็สิมีหยังแหน่ใส่ก็คือมีข่าตะไคร้พริกเด้อจ้าแล้วก็กระเทียมตำให้ละเอียดเพื่อเราจะไปเป็นพริกแกงเด้อจ้าก็คือ ที่สำคัญก็คือปลานิลเด้อจ้าปลานิลก็คือปลานิลนี่บ่ได้ซื้อเด้อมื้อนี้น่ะก็คือลุงป้อมฟิชชิ่งเพิ่นไปตกมาได้หลายเติบจ้ามื้อนี้โตไส้ไส้ไส้ก็ขนาดพอดีหมกหม้อเด้อจ้าเด้ออันนี้ก็จะเป็นหม้อที่เฮาใส่ในการทำเมนูในมื้อนี้เด้อจ้าอันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าเดี๋ยวใส่ไว้ก่อนเด้อน้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกมันเฮาอันนี้ก็แล้วก็มีใบมะกรูดนำเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปนี่เฮาสิมาเบิ่งวิธีการปรุงว่าเฮาจะต้องใส่อันใดก่อนอันใดหลังเด้อจ้าเด้อจ้าเฮากลับมาเบิ่งเด้อจ้าก็คือข้างหม้อค่ะข้างหม้อให้มันต้มน้ำใส่น้ำบ่ต้องหลายเด้อจ้าหมกหม้อบ่แม่นแกงเด้หมกหม้อในหม้อนี่ก็สิใส่หยังแน่แล้ววะก่อนหน้านี้ก็มีใบมะกรูดเด้อจ้าใส่ไปเลยพร้อมกับน้ำรอระวังน้ำเดือดนี่ก็จะเป็นใส่น้ำปลาร้าไปแล้วจักจักช้อนหนึงนี่ล่ะกะกะในระหว่างนี้เดี๋ยวเฮาสิรอให้น้ำเดือดเนาะเครื่องปรุงก็สิมีหยังแหน่อันนี้ก็คือพริกแกงเด้อจ้ะพริกแกงที่เฮาโขลกไว้แล้วพริกแกงก็สิมีหยังแหน่ก็อย่างที่บอกไป มีข่าตะไคร้พริกแล้วก็กระเทียมตำให้มันแหลกๆเลยจ้ะอันนี้ใส่ไป อันนี้เน้นเน้นเผ็ดรสจัดจ้านเลยจ้ะเด้ออ่ะใส่ไปสิใส่หมดเลยเอาน้ำใส่ก่อนเอาหมดทุกทุกเม็ด จ้าหลังจากที่เราใส่พริกแล้วเราก็มาใส่ปลานิล เราบ่ต้องรอให้น้ำเดือดเด้อจ้าอันนี้ใส่ไปเลย ปลานี่มาปลาใส่ขนาด ขนาดบ่ใหญ่อันนี้ก็สิใส่เป็นโตไปเลยเด้อจ้าเด้อ หมกหม้อเราบ่ได้แกง วางเรียง น้ำก็พอดีท่วมโตปลาเด้อบ่ต้องบ่ต้องหลายเพราะว่าเราหมกหม้อเราบ่ได้แกง วางให้เป็นระเบียบ วางลงไปในหม้อ มีปลาเข็งเข็ง <laughs> โผล่มาตัวหนึ่ง จะใส่ปลาให้มันให้มันเป็นระเบียบ เพราะว่าเราสิบ่ได้คนเด้ใส่ไปเลย น้ำบ่ต้องใส่หลายเด้อจ้าเพราะว่าเราจะปิดฝาแล้วให้ ให้เวลามันมันเดือดอะ ปิดฝาแล้วให้มันไอความร้อนมันกระทุ้งขึ้นมามันจะเฮ็ดให้ปลาสุกเองอันนี้หมกหม้อบ่แม่นว่าเราแกงหมกหม้อคือใส่น้ำน้อยๆพริกแกงพริกแกงหลายๆเครื่องแกงเราต้องหลายๆแล้วก็รสจัดจ้านจ้ะ จ้าพอใส่ปลาเสร็จแล้วเนาะเราก็ปิดฝาไว้ เพื่อให้ความร้อนมันอบอ้าวอยู่ในนี้ละ เอา จ้าอันนี้ก็เนาะใส่ปลาไปแล้วอันนี้ลืมลืมบอกไปว่าบางคนสิสงสัยว่าเอ๊ะคือว่าใส่ผงชูรสผงนัวบ้านเฮาผงชูรสเนี่ยจะใส่ไปต่อก่อนที่ตำเครื่องแกงแล้วจ้ะเพราะว่าจะได้พริกเวลาเฮาตำมันจะบ่ได้กระเด็นก็เลยใส่ผงชูรสไปนำก็เลยบ่ต้องใส่ผงชูรสอีกแล้วปลาร้าก็ใส่ตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะอันนี้ก็คือบ่ได้ใส่หยังหลายใส่แค่นี้ไปก่อนเดี๋ยวเราพอว่าปลาสุกแล้วเราจั่งชิมเบิ่งว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดถ้าบ่พอใจเราจั่งเพิ่มเอาก็ได้เด้อจ้ะเด้ออ่ะเรามาปิดฝาไว้ก่อน ตอนนี้กำลังเดือดเนาะปลากำลังสีหางอยู่ เนาะบ่ต้องไปคนมันเด้อปิดฝาไว้ ค่ะอันนี้เรามาระหว่างที่เราตั้งหม้อไว้แล้วเนาะเรามาเบิ่งว่าหม้อเดือดหรือยัง โอเคเดือดแล้วเนาะอันนี้ก็คือต่อไปสิใส่มะเขือเปราะเด้อจ้ะมะเขือบ้านเราเนี่ยใส่ไป อันนี้เพิ่ม ใส่ไปเลย ต่อไปก็คือ ผักชีลาวบ้านเฮาเด้อจ้ะใส่ไป แต่ว่าผักอีตู่นี่บ่ฟ้าวใส่ เดี๋ยวรอให้มันอันนั้นก่อนจักหน่อยเราจั่งสิใส่กะว่าใกล้สิปรุงพู้นล่ะเราจั่งใส่เด้อ เดี๋ยวจักหน่อยกะว่าผักมันมันสุกแหน่จักหน่อยแล้วเราจั่งซิมเบิ่งน้ำมัน ว่ามัน อ่า อันนี้ก็น่าจะสุกเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาเรามาซิมเบิ่งรสชาติก่อน อืม แจ่มเลยค่ะ อร่อยบัดนี้ เอาผักอีตู่ลงไปเลย ปิดหน้ามันเลย แล้วก็ฟ้าวปิดไฟค่ะ ใบแมงลักจะได้บ่เหลือง อ่ะ ฝาบ่ต้องปิดเด้อจ้ะ กดลงไป เอาเป็นว่าเมนูนี่หมกหม้อปลานิลอีสานบ้านๆมีหยังก็ใส่ ใส่เท่าที่มี เสร็จเรียบร้อยเลยเด้อจ้าหน้าตาก็จะประมาณนี้รสชาติก็นัวนัว